สวัสดีครับ กับผมนาย Oakkhadet ภูริตัง ปวสสองทับสาม รหัสนักศึกษาลงท้าย ศูนย์สี่สอง วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง การเรียนรู้แบบไม่มีผู้สอน การเรียนรู้แบบไม่มีผู้สอนหมายถึง การที่คอมพิวเตอร์เรียนรู้จากข้อมูลที่ไม่มีการกำกับผลลัพธ์ เราไม่สามารถบอกว่าข้อมูลนี้คืออะไร แต่โมเดลหาความสัมพันธ์ด้วยตัวเองครับ ตัวอย่างที่ชัดเจน เช่น การจัดกลุ่มสินค้าเพื่อวิเคราะห์พฤติกรรมการซื้อสินค้า ต่อไปผมจะพาทุกคนมาดูการเขียนโปรแกรมการเรียนรู้แบบไม่มีผู้สอน โดยใช้เทคนิค K-means Clustering กับข้อมูลตัวอย่าง Iris Dataset ครับ ซึ่งโค้ดจะใช้ภาษา Python และไลบรารี scikit-learn และ Matplotlib ในการประมวลผลและแสดงผลลัพธ์ครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง เริ่มแรกเราต้อง import library ที่จำเป็นครับ โหลด iris ใช้ข้อมูลที่เป็นดอกไม้ iris ซึ่งเป็น dataset มาตรฐาน K-means คือเครื่องมือที่เราจะใช้สำหรับการจัดกลุ่มข้อมูล Matplotlib Plot ใช้สำหรับวาดกราฟเพื่อแสดงผลครับ ขั้นตอนที่ สอง โหลดข้อมูลตัวอย่าง ต่อมาเราจะโหลดข้อมูล Iris Dataset เข้ามาเก็บตัวแปร iris จากนั้นเก็บเฉพาะส่วนข้อมูลตัวเลขไว้ใน x ซึ่งประกอบไปด้วยความยาวและความกว้างของกลีบดอกครับ โดยที่ตรงนี้ยังไม่มีการกำกับคำตอบใด ๆ เลย ขั้นตอนที่ สาม การสร้างโมเดล K-means เราจะสร้างโมเดล K-means โดยกำหนด n underscore cluster เท่ากับ สาม หมายความว่าให้แบ่งข้อมูลออกเป็น สาม กลุ่ม ส่วน random underscore state เท่ากับ สี่สิบสอง ใช้เพื่อให้ผลลัพธ์ออกมาเหมือนเดิมทุกครั้งที่รันโปรแกรมครับ ขั้นตอนที่ สี่ ฝึกโมเดลด้วยข้อมูล จากนั้นใช้คำสั่ง bootstrap fit วงเล็บ x เพื่อให้ข้อโมเดลเรียนรู้จากข้อมูลที่โหลดเข้ามา แล้วทำการจัดกลุ่มตามที่กำหนดไว้ครับ ขั้นตอนที่ ห้า แสดงผลลัพธ์ของกลุ่ม เมื่อโมเดลทำการจัดกลุ่มเสร็จแล้ว เราสามารถดูผลลัพธ์ได้ Cluster Center จะแสดงจุดศูนย์กลางของแต่ละกลุ่ม Label จะแสดงว่าข้อมูลแต่ละแถวอยู่ในจุดกลุ่มที่เท่าไหร่ เช่น กลุ่ม ศูนย์ กลุ่ม หนึ่ง หรือกลุ่ม สอง ครับ ขั้นตอนที่ หก แสดงผลด้วยกราฟ ใช้แกน x เป็นความยาวของกลีบดอก ใช้แกน y เป็นความกว้างของกลีบดอก ใช้สีแต่ละกลุ่มที่เป็นโมเดลแบ่งออกมา เมื่อรันผลลัพธ์เราจะเห็นจุดข้อมูลถูกจัดเป็นสามกลุ่มออกชัดเจนเลยครับ สรุปแล้วโค้ดนี้แสดงตัวอย่างของการเรียนรู้แบบไม่มีผู้สอนที่ใช้ K-means Clustering ในการจัดกลุ่มข้อมูล โดยไม่มีคำตอบกำกับล่วงหน้า ซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้จริง เช่น การจัดกลุ่มลูกค้า การวิเคราะห์พฤติกรรมผู้ใช้ และการตรวจจับความผิดปกติได้ครับ กับผมขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ